มันแม่นงูอยู่บ่
งูงูจ้าถ้าเบิกเด้อพี่น้องชัด
โอ้ ยบางแน่งูขึ้นรถข่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ๆ ยี่เหลือได้จ้ะพี่น้อง เสียงมากระจกรถเสียงมาทางพี่เสีย
งูน้อยๆโอ้ยเป็นพญานาคบ่น้อ ทะเบียนข่อยนี่ออกแท้ละพี่น้องเอ้ยงวดนี่
นี่เย้ ว่าเลขออกได้จ้ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้องูชัดๆ
สี่ห้าศูนย์แปดเด้อเบิ่งชัดๆเด้อจ้า ข่อยฝันว่าพญานาคมาขึ้นรถข่อยไผแม่นเห็นงูบัดนี้อ้าว
นี่ยังไง พี่น้องเบิ่งเด้อ
งูน้อย อย่าพาไปทางมัน มันสิไปทางไหน เบิ่งดูตัวน้อยๆแม่มันมาจังไดข่อยละนอนฝันมันน่ะตื่นขึ้นมาข่อยว่าแม่นไม้พาดแม่นงูอี
ลาเสีย เจ๊แอนเจ๊แอนเห็นบ่ตอนเขาจะไปตกปลาอยู่หน้ากาเห็นงูหน่อยเหมือนกันเลย
โอ้ยเบิ่งเนี่ย
ตายพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง งูใจมัน
ข่อยละนอนอยู่ข่อยละฝัน ว่าฝันว่าอั่นพญานาคว่าซั่น
ฝันเห็นงูจะมันถึงว่า เออเสีย
นอนจังซั่นเว้นนี่แหม่นอนตอนกลางเว้นนี่แหม่เบิ่งแหน่ล่ะบัดนี้
เสียขวดกับฝันว่าพญานาคเหมือนกันเด้ เสียเจ้าได้ฝันบ่
เดี๋ยวมาเบิ่งไผเป็นงูขึ้นรถ โอ้ตายตายพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเอ้ยมันสิบ่ออก
ยาสมเอ๊ะ
สี่ห้าแปดศูนย์ข่อยซะบ่เนาะบัดนี้เนาะ
งู พี่น้องบังไว้แล้วพี่น้องจะได้ถือเลขส่งเงินมาให้เฮานำเด้อ โอ้ยเอ็น
อ้าวไปเถอะแม่สิไปทางใดก็ไปสิไปเร็ว
แย่มองไป
ไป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 
มันกลัวคนอยู่เสีย
เออไปเร็วเร็วไปเร็วเร็ว
มันสีมาอยู่มองโดนนี่แหละ มันสิเกี่ยว
อย่าเอ้ยอย่าไปฟาดมัน
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยมันแปลงพุ่นอ่ะ เห็นบ่
อันนี้แย่ไปพุ่น
โอ้ยไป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 นั่งเรียนมาหาข่อยอีกอยู่นี่เบิ่งดูล่ะ
ไปแล้ว
นี่เขาเฮียนเด้นี่เขาเฮียนเด้
เพื่อจะไปยันก่อนไม่ด่าพี่น้อง
เอาไป มันไปทางไหนล่ะบัดนี้
ให้ไปมันก็เขาต้องมัน
มันโอ้ยขึ้นต้นบักมีแล้ว ให้ข่อยโชคข่อยลาภเด้อ โชคโชครวยๆเด้อ
พี่
ขึ้นแล้ว
น้อง พี่น้องบ้องไว้งู พี่น้องมาวัดดง
เอาอย่าตีมันนะว่ะ
งูเกิดไปแล้วโดนไม่ได้จ้ะเนี่ย
เบิ่ง เออ
เออว่ะ มันไปเลยแล้ว มันไม่จ้ะโอ้ย มันติดตกลงมาบ่ล่ะเนี่ย มันยังอ่อนโอ้ยเอ็น
มันไม่ใช่ทางตาคนนี่ล่ะ อันนี้มา
เดี๋ยวไปแล้วไปแล้วถ้างูไปยังแต่ว่าทางตาคนนี่
ให้มันไป
ไป
ไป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 
ไปอยู่หมองห่างหมองมี
นี่แม่นยายยุนบ่เนี่ย พอหนูฟันได้ฟันได้มันตั้งนี่แม่
งอ
ว่ามันหักว่ามันงาไหมเอาไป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 
ไปไป ไป แม่ แม่ดูนี่หนูด้วยไปไปไป
เอ้ยเบิ่งมันสิต่ำมานี่ ให้มันไป
ไปแล้วไปแล้ว
เออ
เดี๋ยวมันไปได้แล้ว วู้
เห็นไปเห็นไป
วู้ นู่นนู่น
ไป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 อย่ามาขึ้นเฮียนเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวคันไอเตอร์มาจะบอกไอเตอร์เลยเด้อจะไปบอกเนี่ย งูงู โอ้
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ลิง
ไปไปเร็วๆ
มันไปได้แล้วยายแอน
เอาไปปล่อยพุ่นเอา
อันนี้
เสือมันไปปล่อยพุ่นปล่อย
โอ้ มันบ่ลงนะยายแอน
มันก็บ่ออกอะ ไปใส่หลันลงบ่
บ่รู้ไปได้กับบ่ฮู้
ลงอะเนาะ
สงสัยมันไปแล้วเต้
เอาไปใส่แล้วบัดนี้คือบ่เห็น
ไปแล้ว
งูแม่
ยายแอนว่ามันไปแล้วเด้ เดี๋ยวขอฟ้าไม่ให้เปิดไม่ เดี๋ยวสองบังดูว่ามันไปไป โอ้มีเดียว
หืม
นี่ยายแอน เจ้าทิมดา
สมมุติหัวควรเนี่ยกูมันก็ไป